มาต่อกันที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะเตรียมตัวจัดงาน Secutech Thailand 2011 หลังพบประชาชนตื่นตัวเรื่องความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
งาน Secutech Thailand 2011 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้านานาชาติ ด้านการรักษาความปลอดภัยอัคคีภัย และการป้องกันอุบัติภัย จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมนานาชาติไบเทคบางนา ที่พบว่าประชาชนนะคะตอนนี้เริ่มที่จะตื่นตัวการรักษาความปลอดภัยในที่พักอาศัย และพื้นที่สาธารณะมากยิ่งขึ้น เนื่องจากแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติภัยและอัคคีภัยกว่า 10,000 คน บาดเจ็บอีกกว่า 7,000 คนค่ะ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 7,000 ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมถึงความเสียหายจากภัยธรรมชาติ การประชุมชุมนุมประท้วงและการก่อจลาจลค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักลงทุนสนใจลงทุนด้านอุตสาหกรรมระบบความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น คาดว่าในปีนี้จะเติบโตได้ถึง30%เนื่องจากความต้องการเพิ่มขึ้นมาก ประกอบกับการบังคับใช้กฎเกณฑ์ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลด้านความปลอดภัยค่ะ ภายในงานนะคะจะจัดแสดงสินค้าทางด้านความปลอดภัย จากแบรนด์ชั้นนำนะคะกว่า 100 แบรนด์ จาก 17 ประเทศทั่วโลกค่ะซึ่งอันนี้ก็จะครอบคลุมนะคะทั้งสินค้าบริการอุปกรณ์และ solution ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูง พร้อมทั้งมีเวทีเสวนาให้ความรู้ด้านความปลอดภัย และวิธีเจรจาทางการค้าการลงทุน คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 5,000 คนค่ะ